大家好สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเราซื้ออีกแล้ว เราซื้ออะไรเอ่ยจำได้ไหมเอ่ย เก่งมาก บางคนก็จำเราซื้อได้ เราซื้อชื่อเราซื้อจีนนะคะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งในรูปแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งวันนี้เราซื้อก็ได้มาทบทวน ใบงานนะคะที่เราซื้อให้ไปนะคะ ทั้งใบความรู้แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ ที่เราจะได้ทำกันในวันนี้นะคะ อ่ามาดูกันค่ะคำศัพท์ เห็นไหมคะที่เราซื้อขึ้นให้เห็นเมาส์ที่เราซื้อชี้ไหมคะ อ่าใบความรู้ที่หนึ่งนะคะ เขาอ่านว่า课堂用语课堂用语แปลว่าคำศัพท์ที่ใช้ในชั้นเรียนนั่นเอง อ่าทีนี้ เด็กๆคะมาดูคำว่า生词生词แปลว่าคำศัพท์นะคะ เห็นเมาส์ไหมคะ เห็นรูปหมีไหมเอ่ยลูก อ่าตรงนี้นะคะ เขาอ่านว่า生词生词แปลว่าคำศัพท์นะคะ อ่าเด็กๆคะมาดูคำศัพท์ คำแรกนะคะ เขาบอกว่าช่างเคอ ช่างเคอแปลว่าเข้าเรียนนั่นเองช่างเคอแปลว่าเข้าเรียนนะคะ อ่าคำศัพท์ที่สองนะคะ เป็นเชี่ยเคอ เชี่ยเคอแปลว่าเลิกเรียนนะคะ อ่าคำศัพท์ที่สามฉิงจั่วฉิงจั่วแปลว่าเชิญนั่งนั่นเอง อ่ะ คำศัพท์ที่สี่นะคะทิ้งเฉียทิ้งเฉียแปลว่าเขียนตามคำบอกนั่นเอง อ่ะคำศัพท์สุดท้ายคำศัพท์ที่ห้าฉิงจิ้นฉิงจิ้นแปลว่าเชิญเข้ามานั่นเองอ่ะ ทีนี้เด็กๆคะเราซื้อขอทบทวนคำศัพท์ที่หนึ่งใหม่นะคะอ่ะคำศัพท์แรกนะคะเขาอ่านว่าช่างเคอแปลว่าเข้าเรียนคำศัพท์ที่สองนะคะเชี่ยเคอแปลว่าเลิกเรียนคำศัพท์ที่สามฉิงจั่วแปลว่าเชิญนั่งนั่นเองนะคะคำศัพท์ที่สี่แปลว่าทิ้งเฉียนะคะแปลว่าเขียนตามคำบอกนั่นเองคำศัพท์ที่ห้านะคะฉิงจิ้นก็คือเชิญคุณเข้ามาด้านในนะคะหรือว่าเชิญเข้ามานั่นเอง อ่ะ ทีนี้เด็กๆคะไปดูแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดจะมีทั้งหมดห้าคำศัพท์นะคะที่เราซื้อให้เด็กๆคัดคำศัพท์ภาษาจีนนะคะ อ่ามาดูคำศัพท์ที่เราซื้อให้คัดคำแรกนะคะเขาอ่านว่าช่างเคอนะคะช่างเคอที่แปลว่าเข้าเรียนนั่นเอง อ่าดูคำศัพท์ต่อไปนะคะ คำศัพท์ที่สองนะคะ คำศัพท์ที่สองก็คือเชี่ยเคอเชี่ยเคอแปลว่าเลิกเรียนนั่นเอง อ่ะทีนี้คำศัพท์ที่สามนะคะ เขาอ่านว่าฉิงจั่วฉิงจั่วก็คือเชิญนั่งนั่นเอง อ่ะ ส่วนใบงานอันสุดท้ายใบงานคำศัพท์ที่สี่นะคะ ก็คือเขาอ่านว่าทิ้งเฉียทิ้งเฉียทิ้งแปลว่าฟังนะคะลูกเฉียนี่แปลว่าเขียนนะคะ งั้นแสดงว่าแปลว่าเขียนตามคำบอกนั่นเอง อ่ะ คำศัพท์สุดท้ายคำศัพท์ที่ห้าฉิงจิ้นฉิงจิ้นที่แปลว่าเชิญเข้ามานั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เด็กๆคะเราซื้อก็ได้ทบทวนให้เด็กๆเรียบร้อยแล้ว หากเด็กๆมีข้อสงสัยตรงไหนคำศัพท์ตรงไหนไม่เข้าใจสามารถ ทักแชทไลน์กลุ่มได้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะไปตอบคำถามให้เด็กๆนะคะ วันนี้เราซื้อขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ใจเจียน บ๊ายบายลูกๆ